G&MP Group สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบ้านอินทรชิดชัยค่ะ อยู่อำเภอดอยสะเก็ด ตำบลตลาดขวัญ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เป็นบ้านชั้นเดียว บ้านใหม่เอี่ยมเลยค่ะ บนพื้นที่ เจ็ดสิบ ตารางวานะคะ บ้านหลังนี้บรรยากาศเย็นสบายมากค่ะ ลมโกรกตลอดเวลา มีครัวไทยให้อยู่ด้านนอกด้วยนะคะ มีบริเวณสำหรับตากผ้าด้านหลัง และเดินได้รอบๆบ้านเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้นะคะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตรค่ะ สามห้องนอน สามห้องน้ำค่ะ และทั้งหลังติดเหล็กดัดให้ด้วยนะคะ เราไปดูส่วนแรกกันเลยค่ะ ส่วนของห้องครัวนะคะ ห้องครัวเป็นห้องครัวที่บิวอินให้ทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งซิงค์น้ำ ทั้งเตา ที่ตากถ้วยชาม และก็ที่เก็บของด้วยค่ะ และเรายังออกแบบให้มีล็อกไว้สำหรับตู้เย็นด้านข้างด้วยนะคะ ถัดจากห้องครัวก็จะติดกับห้องน้ำเลยค่ะ ห้องน้ำเราก็แยกโซนแห้งโซนเปียกไว้อย่างชัดเจนเลยนะคะ และห้องนอนแรกค่ะ เป็นห้องนอนเล็กนะคะ ไม่ได้มีห้องน้ำในตัวค่ะ ถัดจากห้องนอนเล็กก็จะเป็นห้องนอนกลางนะคะ ห้องนอนกลางก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวให้ค่ะ ห้องน้ำมีโซนเปียกและโซนแห้งแยกไว้อย่างชัดเจนเช่นกันค่ะ ทุกห้องจะมีเครื่องทำน้ำร้อนให้ด้วยนะคะ กระเบื้องเราติดให้จนถึงเพดานเลยค่ะ เราไปดูห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีห้องน้ำในตัว เราใช้วัสดุอย่างดีในการก่อสร้างนะคะสำหรับบ้านแต่ละหลัง ห้องนี้ก็จะมี rain shower ให้ด้วยนะคะ สวยมากๆค่ะบ้านหลังนี้ และยังมีเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ